ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่กำลังเข้ามาติดตาม เฟซบุ๊ก ของน้อยหน่าอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่นะท่ามกลาง ไร่อ้อยนะที่ สวยมากพอสมควรเลยล่ะ เพราะว่าใช้ ปุ๋ยน้ำดำ พี ซี พรชัยเกษตรหนึ่งนะคะ ซึ่ง ตั้งแต่เล็กๆแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เลยมาดูผลงานนะคะว่า จะสวยงามขนาดไหนนะคะ เป็น ต้นอ้อยนะที่ตัดมาหลายรุ่นนะ ซึ่งทางเจ้าของเองบอกว่าอยากจะทดลองใช้นะคะสำหรับน้ำเอนไซม์ ปุ๋ยน้ำดำ พี ซี พรชัยเกษตรหนึ่งนะคะ ซึ่งช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่แล้งพอสมควร แต่ว่าอ้อยนี่ถือว่าเป็นพืชไร่ชนิดหนึ่งนะที่ ต้องการปุ๋ยทางใบนะเพื่อที่จะไป หล่อเลี้ยงนะคะในส่วนของลำต้นที่จะทำให้อ้อยเนี่ย มีรสชาติหวานนะคะ เมื่อความหวานของอ้อยนี่นะได้มากพอนะทางโรงงานก็จะ รับซื้อนะคะเป็น ราคาที่พิเศษเลย ซึ่งทาง เจ้าของไร่เนี่ยบอกว่าดีใจนะที่ได้ เจอนะคะน้อยหนาบอกว่า ภูมิใจเพราะว่าใช้เพียงไม่กี่ครั้งนะคะ ตอนนี้ต้นอ้อยเริ่มจะสวยแล้วล่ะนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่ผ่านไปมาน่ะแวะได้เลยนะเส้นทาง ถนนสาย บ้าน สนวนนะคะ ตำบลเป็นสุขอำเภอจอมพระนี่แหละนะ แถวๆนี้นะ ส่วนมากหลายคนนี่อาจจะ ผ่านไปมาอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะนะคะสำหรับ ไร่อ้อยนะ ไร่อ้อยแห้งเฉา นะตอนนี้ไม่แห้งแล้วนะคะไร่อ้อยตอนนี้ สวยงามมากเลยเพราะว่าใช้ ปุ๋ยน้ำดำเอนไซม์นะคะของ พี ซี พรชัยเกษตรหนึ่ง อ่าซึ่งตอนนี้ กำลังอยู่ในช่วงที่หลายคนบอกอยากลองอยากลองนะพรุ่งนี้มีคิวส่งนะแถวๆตำบลกระหาดนะคะในส่วนของนาข้าวที่จะเจอปัญหา ปีนี้แล้งแต่ก็ไม่หวั่นนะเหมือนเราไปเติมเต็มนะคะให้สำหรับต้นข้าวแล้วก็ต้นอ้อยพืชไร่ของคุณนะอย่าลืมนะคะติดต่อกันเข้ามาได้ สำหรับเบอร์น้อยหนาละศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด แปด สาม สี่ หนึ่ง เก้าฟ้าร้องพอดีเลยนะคะแค่นี้ก่อนนะ
เนี่ยไอ้สายไอ้ไอ้ใช้เอ็นสายเนี่ยปุ๋ยน้ำดำเนี่ยแหละ เนี่ยพวกเนี้ย
ก่อนนั้นไม่มีเลยเนาะ
เออตอนนั้นมีเนี่ยพวกเนี้ย
โอ้ เอาหลังจากที่เหลือจากฉีดข้าว
ที่เหลือ
เอามาฉีดพืชผักสวนครัว
เอามาฉีด ลองดู
ดูมะละกอต้นนู้นเดี๋ยวเนาะนู่นออกเต็มเลย
นู่น นู่น
โอ้จากที่ไม่เคยมีเลยใช่ไหม
โอ้ไม่เคยนี่อะไรนะเนี่ยตอนนี้เกือบตายหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้มะนงมะนาว
นี่มันออกดอกหมด
ออกดอกหมดเลย เนี่ย
มะนาวมือนี่ มันใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย
นี่ดูดิ
โอ้โห เห็นผลเห็นผล
นี่ยังไม่แก่นะเนี่ย
เออ หลังจากที่ฉีดข้าว ที่เหลือก็คือเอามาฉีด
เออลองดูลองดูก็
พวกนี้เนาะ ลองดูว่ามันจะจริงไหม
จริง
เออจริง <laughs> ดูพริกดูพริก
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นี่ดูพริกนี่ดูพริกเนี่ย แต่ก่อนมีแต่ต้น
ตามไปตามไป
นี่นี่เนี่ย
อืม
ดูมันออกไอ้นี่
เออเห็นไหม
แล้วเชื่อเนี่ยเนี่ย ดูนี่นี่ออกมือมือนี่วูดเต็มเลยนี่นี่
เออ นี่ โอเค
มันมีแต่ต้นตอนตอนนั้นอ่ะ
เนาะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม ทั้งนั้นเลย
ดูดิ
หลังจากที่ฉีดข้าวฉีดอะไรเสร็จ
มะเขือมะอะไรนี่ เนี่ยพวกเนี้ยนี่ดูมันขึ้นหมดเลย
เออ
ดู
นู่นนู่นมะละกอ
อันนี้ก็ ลุงว่าเอาบันไดบานจะชี้ข้างบนเลยว่ะชี้
อ่า
ดูเลย
ออกลูกเต็มเลยเดี๋ยวมาเก็บไปตำส้มตำ
อืมมาเอาเลยเดี๋ยวนี้แก่แล้วเนี่ยต้นนี้
มาเอาเลยเนาะโอเคค่ะ
ดอกหมดเลยนี่ออกดอกหมดเลยแต่ก่อน
อืม ออกหมดเลย
มัน ไม่เกิดเลยว่ามันเป็นยังไงเนาะ ใบมันแดงแดงโรยนี่ตรงเนี้ย
อืม
นี่มันขึ้นเต็มหน้าเต็มเลย ดูพี่เจอดูเลย
เนาะโอ้ภูมิใจภูมิใจ
เนี่ย เนี่ย
ยังอยู่รอลุ้นนาข้าวเนาะ
เออ
นาข้าว อันนี้คือความน่ารักของไก่อันนี้ไก่แจ้บ้านเรา โอ้โหดูสิ ขายไหมคะเนี่ย ขายไหม
อืมจะขายยังไงเนาะ
อ๋อไม่ได้ขายเนาะเลี้ยงไว้ดูแต่ความน่ารัก
น้อยบ่
น่ารักมากเลย
เลาะจนเก้าเลย
เด้
อืม จะขอไปเลี้ยงสักตัวหน่อยไม่มีที่เลี้ยง <laughs> ว่าไม่มีเวลาดู
เลี้ยงง่าย